สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็มาพบกับพี่นานากับพิงค์อีกแล้วนะคะหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะคะก็คือเป็นหัวข้อที่บอกถึงเรื่องที่วิธีที่จะทำให้เรามาอยู่ญี่ปุ่นได้
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่เป็น
เนาะ
เป็นหัวข้อ topic ที่ร้อนแรงมากในตอนนี้ที่ประเทศไทย
<laughs> จริงๆแล้วนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่เอ่อเราสองคนเหมือนกันคือมาด้วยวีซ่านักเรียน
ใช่ ก็คือเราจะมาบอกประเภทวีซ่าที่สามารถทำให้คุณมาอยู่ญี่ปุ่นได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างแรกก็คือวีซ่านักเรียนเหมือนที่พิงกับพี่นานามา
ใช่ค่ะข้อที่หนึ่งวีซ่านักเรียนนะคะไม่ยากเลยเนาะวีซ่านักเรียนเพียงแค่เรามีเงินเก็บประมาณสักเท่าไหร่หนึ่งล้านเยนปะ
อืม อ่า เออก็เวลาถ้าเรียนโรงเรียนภาษาอะไรเงี้ยก็จะประมาณนั้น
อืม
อืมซึ่งอายุก็คือไม่จำกัดนะคะ ถ้าเราอยากมาเรียนภาษา
ใช่
ก็สามารถมาได้เลย แต่อย่างของพิงอย่างเงี้ยคือพิงมาทุนรัฐบาลญี่ปุ่น
อืม อืม
เนี่ยก็จะต้องสอบแข่งขันค่อนข้างยากนิดนึง
ใช่ ของพี่นานะเนี่ยมาด้วยเอ่อทุนของตัวเองก็คือคนรับรองเนี่ยจะต้องมีเงินเก็บอยู่ในธนาคารอย่างเช่นคุณมคุณพ่อคุณแม่ <laughs> คุณป้าหรืออะไรเงี้ยญาติพี่น้องเราอะก็จะต้องมีเงินเก็บประมาณแปดแสนบาทขึ้นไป
อืม อืม
อืมเพื่อที่จะทำจดหมายว่าเออเขาจะส่งเสียเราเรียนนะอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
อันนี้ก็ไม่ยากนะอืมก็โอเค
ซึ่งวีซ่าเนี่ยแนะนำเพราะว่าจากวีซ่านักเรียนมันสามารถไปต่อวีซ่าทำงานหรือว่าวีซ่าอื่นๆได้ต่อง่ายนะคะ
ใช่ค่ะ เออเราสามารถที่จะมีวีซ่าประเภทนักเรียนภาษาเนี่ยได้คนละสองปีนะคะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นวีซ่าที่แนะนำเพราะว่าอย่างน้อยๆถ้าเราชอบประเทศญี่ปุ่นเราควรมาเรียนภาษาของเขาเนาะ
ใช่
อืมถ้าเราไม่รู้ภาษาของเขาเนี่ยมันก็ใช้ชีวิตในการดำ
ใช่ใช่ลำบากใช่ค่ะ
ดำเนินชีวิตลำบากเนาะ
ก็ต่อมานะคะก็คือวีซ่าทำงาน
อืม อืม
ซึ่งหลังจากที่มีวีซ่านักเรียนแล้วเนี่ยเราสามารถยื่นเรื่องขอใช้
วีซ่าทำทำงานชูโรวีซ่านะคะ
วีซ่าหางานต่อได้ อืมแล้วก็สามารถหางานต่อแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีบริษัทที่รับเราเนี่ย
อืม อืม
เราก็จะสามารถหางานได้หรือ
คือเราจะยังไม่พูดถึงวีซ่าเจ้าของกิจการเนาะเพราะว่าอันเนี้ยมันจะค่อนข้างยิ่งใหญ่
อืม ค่อนข้างยุ่งยุ่งยาก
อืม
แล้วก็หรือว่าถ้าอยู่ที่ไทยแล้วอยากมาทำงานเนี่ยก็ต้องหาบริษัทที่เขาจะส่งคนไทยไปทำงานที่ญี่ปุ่น
อืม อือหือ
ได้นะคะ
ของพิงค์เนี่ยเป็นวีซ่าเจ้าของกิจการเนาะสมัยก่อนพิงค์ก็เป็นวีซ่าชูโรวีซ่าใช่ไหมเป็นวีซ่าทำงาน
ใช่ก็คือเมื่อก่อนพิงก็วีซ่าทำงานแต่ว่าพิงหางานตอนเรียนแล้วก็เป็นวีซ่าทำงานแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นวีซ่าเจ้าของกิจการซึ่ง
อืม อืม เจ้าของกิจการก็คือ
ค่อนข้างยุ่งยากนะคะอันนี้เราจะไม่ลงลึก
ใช่ ต้องมีเงินด้วยนะเออเราก็เลยไม่ไม่แนะนำนะคะ
อืม อืม
โอเค
ต่อมา
ลำดับที่สามนะคะสำหรับคนที่แบบเรียนจบน้อยนะอันนี้คือเอ่อเขาไม่ได้จำกัดวุฒิในการศึกษานะคะแต่ว่าจะต้องอายุเกินสิบแปดปีนะคะ
อืม อืม
ก็แนะนำให้มาด้วยวีซ่าผู้ฝึกงานทางด้านเทคนิค
ค่ะ
ข้อเสียของผู้ฝึกงานทางด้านเทคนิคคือคุณเป็นผู้ฝึกงานนะคะกิโนจิชุเซเนี่ยก็จะต้องทำตามกฎระเบียบค่อนข้างเยอะอย่างเช่นว่าออกจากหอในเวลานี้ก็จะต้องแจ้งอะไรประมาณเนี้ยก็คือฝึกวินัยอ่ะ
อืม ค่ะแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ว่าเอ่อตัว เจ้าของกิจการอาจจะไม่จ้างต่อ อันนี้ก็จะเป็นต้องไปเสี่ยงเอานะคะ
ใช่ อืม แล้วก็เงินเดือนค่อนข้างถูก แต่ถามว่ามันฝึกอะไรได้ไหม
อืม
มันก็ฝึกได้นะคะเพราะฉะนั้น
อืมมันก็ได้มีโอกาสมานะคะ
อืม เราก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่แบบเรียนน้อย
อืม
เนาะ อยากจะมาทำพวกงานโรงงาน งานการเกษตรอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่างานพวกแบบ
อืม
เอ่อ ในธุรกิจที่แบบขนาดย่อม
อืม ก็ได้นะคะ
ก็ได้นะอืม หรือธุรกิจขนาดใหญ่ที่อยู่ในโรงงานอะ
อืม
ก็ได้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็
แล้วก็ถ้า
ข้อต่อมา
อืม ถ้าอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะคะ
อา
สี่นะคะ ก็จะเป็น โทกุเตกิโนวีซ่านะคะ หรือวีซ่าทักษะเฉพาะทางนะคะ วีซ่าตัวนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ เอ่อ อายุมากกว่า สิบแปด ปี
อืม
สามารถที่จะใช้วีซ่านี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตัวเนี้ยแนะนำตรงที่ว่าเงินเดือนเท่ากับวีซ่าทำงานเลย
อืม
ทุกอย่างเหมือนวีซ่าทำงานหมดเลย ยกเว้นอย่างเดียวค่ะ ยกเว้นก็คือไม่สามารถนำครอบครัวขึ้นมาอยู่ได้ วีซ่าทำงานเนี่ยเราสามารถที่จะนำสามีนำภรรยาเราขึ้นมาอยู่ได้ลูกเราขึ้นมาอยู่ได้ แต่ถ้าเป็น เอ่อ ทุกเตกิโนวีซ่า
อืม หรือว่าวีซาทักษะเฉพาะทาง
อืม ไม่ได้นะก็คือว่าเราต้องจบพ้น
อืม
จบพ้นตรงการเป็นวีซ่าทักษะเฉพาะทาง ห้า ปีก่อน แล้วหลังจากนั้น
แล้วเราค่อยทำงาน
ถ้าเขาอัพวีซ่าให้เราใหม่เนาะ
ค่ะ
ใช่ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าวีซ่าทักษะเฉพาะทางจะต้องสอบวัดระดับนะคะ
อา
ซึ่งจริงๆแล้ววุฒิวุฒิการศึกษาของเราเนี่ยไม่เกี่ยวเนาะแต่ต้องสอบวัดระดับก่อน
ก็คือระดับสี่ขึ้นไป อืม
ก็คือเราจะต้องได้ระดับ เอ่อ นิฮงโกโนเรียวคุชิเค็ง
เอ็นสี่
หรือการสอบวัดระดับประเภทอื่นนะคะ ที่ทาง เอ่อ ตม.ของญี่ปุ่นยอมรับเนี่ย ประเภทที่ เอ่อ ระดับสี่นะคะ เอ็น สี่
เอ็น สี่ ขึ้นไปถึงจะ
แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะมาทำงานอะไรที่มันเกี่ยวกับ
ขอวีซานี้ได้
เอ่อ การเลี้ยงดูคนป่วยคนชราหรืออะไรประมาณนี้ เราก็ต้องสอบตรงนั้นให้ผ่าน ซึ่งข้อสอบไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวไว้ครั้งหลังนะคะ
อืม
พี่นานาจะเล่าให้ฟัง ค่ะ สำหรับข้อห้าเนาะ
ค่ะ ข้อสุดท้ายอันนี้เป็นวิธี
วิธีลัดสุดๆหาคนญี่ปุ่นแต่งงานมันซะเลย
ที่ ใช้วิธีลัดสุดๆง่ายมาก ใช่ หรือว่าถ้าไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นคนต่างชาติที่อยู่ที่นี่
เขามีวีซ่าถูกต้อง
ใช่ ที่อยู่ที่นี่ด้วยมีวีซ่าทำงาน
เนาะ ใช่ใช่ใช่
หรือว่า permanent resident visa นะคะ
เนาะ
อืม
อืม ก็เป็นวิธีที่โอเคนะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าอย่างเรามีแฟน แล้วแฟนเรามาอยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วเราก็แบบ เฮ้ย เรา เอ่อ อยากอยู่ญี่ปุ่นกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอเขามาติดตาม เป็นวีซ่าติดตามนะคะ ให้กุชาใช่ไหม
ใช่วีซ่าติดตาม
อืม ใช่ค่ะ ก็สามารถที่จะทำอารูไบโตะก็คือทำงานพิเศษได้ด้วยเนาะ
อืม
อืม
ข้อเสียคือเราไม่สามารถทำงานเต็มตัวได้นะคะ ถ้าเกิดเราจะทำงานเต็มตัวเราต้องมีวีซ่าทำงาน
ใช่ ใช่ ห้ามเกินหนึ่งร้อยสามสิบมัง ก็คือล้าน
อืม
ล้านสามป่ะ
อืมคือเหมือนกับว่าแต่ละเดือนจะมีเงินที่เราสามารถห้าม
ใช่ไหมคะ อืมลิมิต
ห้ามทำงานกันนี้ไม่งั้นเราต้องเสียภาษีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากสนใจเรื่องภาษีภาษีอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราเรามาคุยกันคลิปหน้า
ค่ะ
เนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบพวกเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สั่นกระดิ่ง กิ้งกิ้ง บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ขอให้ทุกคนโชคดีในการขอวีซ่ามาอยู่ญี่ปุ่นนะคะ